โย่ นายนายช่วยเราเปิดทีมหน่อยดิพ่อค้าครับ ช่วยผมเปิดทีมด้วยครับหรือว่ายังไงเหรอ ช่วยผมเปิดทีมด้วยครับ ก็โอเคเลย งั้นก็สวัสดียินดีกันต้อนรับเข้าสู่สุ่มผลมาฟาร์ม The Series นะครับ พี อี ที่ สี่ กันแล้วนะครับท่านผู้ชม พอใจหรือยัง โอเค พอใจแล้วครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผมกันที่เคยกับ Pestizlit นะครับ ซึ่งเราก็จะมาสุ่มผลการฟาร์มเลยนะครับ โอเค อันดับแรกก่อนที่เราจะไปสุ่มผลกันฟาร์มตอนนี้ผมถือผล crop ไว้อยู่นะครับ เราก็จะมารีวิวผล crop กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ skill ที่หนึ่งคือแครกเกอร์แบบนี้นี่ทวนกันหน่อยยืดไปอย่างนี้นะครับ skill ที่สองคือ dance ครับเดี๋ยวปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแยกชิ้นส่วนอย่างนี้ออกไปนะครับทำความเสียหายให้กับศัตรูด้วยนะ ลองดูนะเอาลองกับพาที่เลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่แบบนี้ฮะคอปเตอร์คอปเตอร์ไม่เป็นอะไรครับ แต่สามารถบินได้ครับคอปเตอร์เราสามารถใช้ชิ้นส่วนของเราครับกลายเป็นปีกไม้ไผ่แล้วก็บินได้อย่างนี้ครับ ซึ่งเราก็จะบินไปคุณผลกันเลยทีเดียวครับแวบเนี่ยเราเราก็เจอคนสุ่มผลด้วยนะครับ โอเค ในจังหวะนี้ครับเราก็ไปหาสูตรกันเลยดีกว่าครับ และสูตรที่ผมจะนำมาใช้นะครับ ก็คือจากคลิปนี้เลยครับ bloxfruits สุ่มผลฟาร์มทุก ห้าสิบ เลเวล พี อี สี่ นั่นเองนะครับ โอเคครับ มาดูกันเลยครับ เอาเป็นสูตรแรกเลยแล้วกันแล้วก็หนึ่งกระโดดหนึ่งครั้ง รีตัวสองรอบ สุ่มได้ผลดี วงเล็บมั้งครับ ยังไงกันแน่เนี่ย โอเค ไปลองกันเลยครับ อ่ะ ไหนๆก็กดไลค์ กดหัวใจด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณที่แนะนำกันมานะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับท่านผู้ชม เอาเลยครับท่านผู้ชม มาฟัง แล้วผลที่ได้จะได้คือ ผลที่เราจะได้คือ คือ คือ เฮ้ย ผลทรายครับท่านผู้ชม
ว้าว
โอ้สุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชม อย่างนี้ต้องไปละ ตอบเขาหน่อยแล้วกันครับท่านผู้ชม เอาล่ะผมจะกินแล้วนะครับ อืม แล้วก็ดูเหมือนว่านะครับท่านผู้ชม ผลที่เราฟาร์มนะครับก็คือเป็นผลทรายครับ ซึ่งเราเคยฟาร์มมาเรียบร้อยครับ สังเกตไหม mastery ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วครับ แล้วก็ความเชี่ยวชาญความชำนาญครับ ตอนนี้ถ้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เราจะได้ Heavy Sand นะครับ โอเค หลังจากนี้นะครับ ผมก็จะไปฟาร์มก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วจากนั้นเราจะกลับมาที่เลเวลนะครับ เมื่อถึง สองร้อยยี่สิบ นะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยครับโลเกียนี่มันสุดยอดจริงครับท่านผู้ชม นี่สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ผมมีนี่เลยครับ โอ้โห Sand Flight นะครับ ก็คือเราจะบินได้นั่นเองนะฮะ แล้วเราก็มาถึงเลเวล สองร้อยยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงนี่เลย skill กันนะครับ อันดับแรกครับ ทะเลทรายครับ ก็คือทะเลทรายดาบนะครับ ก็จะทำไปอย่างนี้ครับ นี่สร้างความเสียหายกระเด็นไปนู่นเลยนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นนี่เลยครับ ทะเลทรายโฟนอรอลนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ฟูบ นี่ครับ ดูดศัตรูเข้าไปนั่นเอง ต่อมาก็คือทะเลทรายทอร์นาโดครับ ก็จะหมุนนะ นี่ฟิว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 เห็นไหมครับ ก็จะปัดแล้วก็ลอยขึ้นไปครับ ส่วนสุดท้ายครับก็คือทรายบินนะครับ ก็คือนี่เลยบินแบบ skill ทรายบินแบบนี้นั่นเองครับ เอาล่ะเราก็ได้เวลาที่จะสุ่มผลกันแล้วนะครับ โอเค เราก็ต้องไปดูสูตรกันก่อนเลย สูตรที่จะใช้ในครั้งนี้ก็คือจากคลิปนี้เลยครับ สุ่มผลทุก ห้าสิบ เลเวลครับ The Series พี อี สาม นั่นเองครับ ก็เลื่อนลงมาเลยก็นี่แหละ โอเค มี สอง สูตรก็คือสูตรนี้ยังไม่ได้ใช้ครับกดไลค์กดหัวใจไว้ให้เลยนะครับ ก็คือใช้ skill หนึ่งขอผลนัด แล้วก็กระโดด สิบห้า รอบ วิ่งรอบตัวสุ่มสามรอบนะครับโจมตีใครก็ได้หนึ่งครั้งด้วยผล โอเค จากนั้นสุ่มแบบช้าๆ เพื่อไม่รอช้าไปเริ่มกันเลยครับท่านผู้ชม โอเคหมัดหนึ่งครั้ง กระโดด สิบห้า รอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ต่อเลยครับท่านผู้ชม รอบตัวสุ่มสามรอบครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เปิด พี วี พี ครับโจมตีคนสุ่มครับโจเอ้ไม่ใช่โจมตีใครก็ได้ครับหนึ่งคนไปตามหาครับนั่นไงเจอแล้วเป้าหมายครับไปดูกันเอาละครับท่านผู้ชม พร้อม โอ้โห เอาละครับท่านผู้ชมเราเจอคนแล้วครับโอเค พร้อมเราลุยเลยครับ ใส่ให้หมดใส่นัวให้หมดปึ๊บเออโอ้โหเจอผู้แต่คนที่ไร้กาจแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยอุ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 ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเขาเก่งเกินไปครับท่านผู้ชม แต่สู้ได้ไหมเนี่ย อุ้ย โอ้โหแทบจะไม่เป็นอะไรเลยนะเลยว่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่ตัวผุดแสงกว่า โอ้ โอเคครับก็เรียบร้อยอือหือเอาว่าเอาว่าเอาว่า ถ้ารอบนี้ไม่ได้เราก็คือไปสุ่มเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าน่าจะได้อยู่นะเนี่ยดูจากลักษณะโอเคเข้าหนีไปแล้วอะโอเค เอาละเราก็ไปทำสุ่มการสุ่มกันเลยนะครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมผลที่เราจะได้ก็คือคือคือ ผลครอบครับท่านผู้ชมทั้งที่มันเป็นของครอบแต่เราก็ต้องกินนะครับเพราะว่าเราจะได้ฟาร์มให้มันครบ mastery ทั้งหมด สามสองผลเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเคนะกินเลยนะครับมาครับท่านผู้ชมหลังจากนี้นะครับเราก็จะมานี่เลย skill แรก Tackle Dance Party เฮลิคอปเตอร์นะครับเพื่อที่จะบินไปนะครับอ้าวโอเคเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มไปถึงเลเวลที่กำหนดแล้วก็มาสุ่มผลกันใหม่นะครับท่านผู้ชมเออจะว่าไปก็ลืมบอกเขานะผลแยกส่วนครับตามนั้นเลย <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมเราก็ต้องมุ่งหน้าไปที่เกาะลิงเพื่อทำการสุ่มผลกันอีกแล้วครับเนื่องจากเราเลเวลสองร้อยยี่สิบห้าแล้วนั่นเองครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับก่อนที่เราจะไปนะครับเราจะมาเลือกสูตรกันเลยก่อนดีกว่านะครับและสูตรส่งผลที่ผมจะใช้ในครั้งนี้ก็คือนี่เลยครับ Blox Fruits ทุก ห้าสิบ เลเวลนะครับซีรีส์ พี อี สอง นั่นเองครับมาเลยครับสูตรนี้เอาสูตรนี้เลยแล้วกันนะครับมีสูตรครับตีบอสลิงหนึ่งแล้วก็ reset ตัวหนึ่งรอบแล้วก็สุ่มได้ผลดีแน่นอนโอเคกดหัวใจไปก่อนเลยครับท่านผู้ชมไปะเรามุ่งหน้าไปที่เกาะลิงกันเลยครับท่านผู้ชมคอปฮอลิคอปเตอร์ จังหวะนี้น่าจะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเจอกันที่เกาะลิงเลยนะครับมาครับท่านผู้ชมเราก็พร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะแต่ก่อนที่เราไปก็ทำสูตรเลยครับมาตีบอสลิงครับอ้าวลิงหาย <laughs> เราต้องรอลิงอย่างนี้เอาบอสลิงอันนี้ลิงอันนี้กอริลลาบอสลิงบอสลิงหายครับท่านผู้ชมทำไงนะครับทีนี้ <laughs> รอครับงั้นนะเอาละท่านผู้ชมบอสลิงมาเรียบร้อยครับท่านผู้ชมอาตีบอสลิงหนึ่งครั้งนี่เห็นเห็นแรงๆหนึ่งทีโอ้โหตามมาด้วยจากนั้นนะเราก็ไปวิ่งรอบตัวสุ่มที่บิดขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับมา มาครับผู้ชมรอบตัวสุ่มหนึ่งทีจากนั้นนะครับก็สุ่มทางไปสุ่มแล้วแล้วผลที่เราจะได้คือคือคือผลที่ได้ก็คือผลสปริงครับท่านผู้ชม เนี่ยสปริงใช้ดีจริงๆนะครับท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยนายเนี่ยเอาไปเลยเฮ้ยฉันเอาน้ำฝากกายอ่ะอุ้ยนายจะมาจากมันได้ไงล่ะก็รับไปสินี่เอาไปเลยฉัน drop ไว้ตรงนี้นะอุ้ยขอบใจมากฉัน ฉันต้องนายต้องรับไว้นี่เลยเอาไปสิโอเคครับท่านผู้ชมเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ตามกติกานะครับท่านผู้ชม The Series ของเรานั่นคือเราจะต้องกินนะครับเอาแล้วนะกินเลยครับท่านผู้ชม เราก็ได้ผลสตรีมมาเรียบร้อยซึ่งเราไม่เคยใช้เลยนะครับท่านผู้ชม ไหนขอดูอานุภาพของมันก็คือ skill แรกเลยนะครับก็น็อกแบบนี้ครับท่านผู้ชมยิงสปริงออกไปนั่นเองเดี๋ยวลองกับท่านท่านนี้ท่านผู้ชมเอาท่านนี้ท่านนี้จะไปไหนนะท่านผู้ชมเอาเอาโอ้เอาท่านผู้ชมเขาไม่มีผล โอ้ยน็อกเอ่อปิด วี ไอ พี ไม่เปล่าอ่าลองดู โอเคครับท่านผู้ชมเราไม่สามารถทำอะไรเขาได้ครับโอ้โห นี่ <laughs> โอเคเขาเล่นดาบนะครับเอาล่ะท่านผู้ชมเราจะต้องช่วยเขาใช่ไหมท่านผู้ชมนี่เรียบร้อยครับเลเวลเรามาแล้วโอเค mastery เราก็ขึ้นด้วยนะครับเอาล่ะจากนี้จังหวะนี้เราผมก็ขอไปฟาร์มก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วเราจะกลับมาที่ดู mastery ของเราอีกครั้งหนึ่ง แย่แล้วสิ สิ่งที่ผมไม่มีก็คืออ่าใช่แล้ว เราบินไม่ได้ครับท่านผู้ชม <laughs> นี่สิด้วยนั่นไอ้ผลแสงไปนู่นเลยเห็นไหมแต่ว่าเราต้องมาทำอะไรไม่รู้เนี่ย เอางี้ เอางี้ดีกว่าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเก็บไปเรื่อยๆครับเก็บ mastery ตรงนี้ไปครับจนถึงเลเวล mastery ถึงยี่สิบนะครับเราก็จะมาทำการที่จะรีวิวนะครับ skill X นะครับที่จะเป็น skill Spring Snap นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะอาจจะลืมแล้วก็ได้นะครับแต่ยังไงก็ขอฟาร์ม mastery ตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็มาถึงเลเวลนะครับที่ mastery ยี่สิบนั่นเองครับก็คือเราจะมาลอง skill กันนะครับโอเค มาลองรับชมพร้อมกันเลยครับนี่ อันนี้คือยืดออกไปครับชาร์จแล้วก็ยืดออกไปครับจะปล่อยสปริงยืดออกมาจากนั้นครับ skill ที่สองครับก็คือ skill X นะครับจะเป็น Spring Spurt นะครับก็จะ ดึงมือไปอย่างนี้จบเห็นไหมครับ ดีดไปเรียบร้อยครับ เอาจะกระโดดขึ้นเรือยังไงเลยเนี่ยทีนี้ เอาโอเคครับท่านผู้ชม เอาละเอา <laughs> เอากระโดดขึ้นเรือ เออโอเคครับแล้วเราก็มุ่งหน้าไปครับ นี่แหละ ออกเดินทางได้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆได้รวดเร็วด้วยนะครับ อย่าลืมนะฮะถ้าใครมีสูตรจริงๆก็สามารถบอกกันได้เลยครับ ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับต้นหนเรือของเราอยู่ไหน